อิงอิงเดือดฉะพิธีกรชื่อดังลั่นรู้จริงแค่ไหน หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับสาวอิงอิงอิงนภัสร์คู่กรณีของนักแสดงชื่อดังอย่างธัญญาธัญเรศหลังจากที่มีข่าวกิ๊กเป๊กสัญชัยสามีของสาวธัญญาจนเป็นเรื่องราวใหญ่โตทำเอาหลายคนจับตามองความเคลื่อนไหวของสาวอิงอิงมาโดยตลอดล่าสุดเธอก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงพิธีกรชื่อดังที่พูดว่าเธอในทางเสียหายทั้งที่ไม่รู้ความจริง โดยสาวอิงอิงได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าพิธีกรท่านหนึ่งชื่อมดเอ็กซ์ชอบบอกว่าอิงได้นั่นได้นี่เวลาทะเลาะกันมันรู้จริงแค่ไหนงงมากขนาดให้เรายังไม่รับไว้เลยพูดมัวซั่วเป็นพิธีกรได้ยังไงบ้าบอหลายรอบแล้วนะมดเอ็กซ์เนี่ยชอบปั่นข่าวเลอะเทอะชอบทำเป็นรู้ดีแต่ดันไม่รู้อะไรเลย ทั้งนี้เมื่อโพสต์ดังกล่าวของสาวอิงอิงได้ปรากฏอยู่ในโลกออนไลน์ผู้คนต่างพูดกันไปต่างๆนานาว่าเจ้าตัวนั้นหมายถึงใครเพราะถ้าเป็นพิธีกรที่ขึ้นชื่อว่ามดก็คงมีเพียงคนเดียวในวงการบันเทิงอย่างมดดำคชาภาตันเจริญซึ่งงานนี้ด้านมดดำก็ยังคงเงียบไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามพิธีกรคนดังที่สาวอิงอิงพูดนั้นจะใช่มดดำหรือไม่ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาเปิดเผยความจริงต่อไปค่ะ